สวัสดีค่ะ อยู่กับโบกี้พัทรีค่ะ สี่จุดสาม ล้านล้านคือจำนวนหนี้สาธารณะที่รัฐบาลเวเนซุเอลาหยิบยืมมากู้วิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศนะคะ กลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่เพราะว่าค่อยๆใช้เวลาสั่งสมมานานหลายสิบปีค่ะ และหนี้ก้อนนี้ก็เหมือนมะเร็งร้ายนะคะ ที่กัดกินความเจริญรุ่งเรืองของชาวเวเนซุเอลา จากเดิมค่ะที่เวเนซุเอลาเคยเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันนะคะ มาวันนี้พวกเขากลายมาเป็นหนี้ได้อย่างไร วันนี้ไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ มิถุนายน สองพันสิบแปด ภาพที่ผู้คนหอบเงินเป็นฟ่อนๆเพื่อซื้อกาแฟสักแก้ว หรือซื้อไก่สักตัว กลายเป็นภาพจำของเวเนซุเอลา ประเทศที่เคยเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงสุดในโลก ในช่วงปี สองพันสิบแปด ราคากาแฟในเมืองหลวง กรุงการากัส พุ่งขึ้นจาก สองพันสามร้อย โบลิวาร์ กลายเป็น หนึ่ง ล้านโบลิวาร์ เท่ากับว่าราคาพุ่งขึ้นกว่า สี่หมื่นสามพันเปอร์เซ็นต์ หรือจะซื้อแอปเปิลก็ตกอยู่ที่กิโลกรัมละ หก ล้านโบลิวาร์นับว่าเวลานั้นเวเนซุเอลาเกิดวิกฤตเงินเฟ้อเล่นงานจนน่วม เมื่อมองจากตัวเลขชาวเวเนเหมือนเศรษฐี พวกเขาใช้จ่ายเงินวันละหลายล้าน แต่เมื่อดูสถานการณ์ที่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่เพราะพวกเขารวย
Compro dos papas, dos cebollitas, dos tomates y un poco, digamos, de, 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 de verdurita, porque la carne y el pescado y el pollo no se lo puedo comprar.
Nada alcanza para nada. Si aumentan el sueldo mínimo a dieciocho mil bolívares soberanos y el kilo de queso te vale de diecinueve a veinte mil, imagínate tú qué puedes comprar.
แต่ชาวเวเนเคยมีเงินหลายล้านมาก่อนจริง ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เวเนซุเอลากลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ของโลก ทำให้มีรายได้มหาศาลเข้าประเทศ แทนที่เวเนซุเอลาจะได้กินบุญน้ำมันในระยะยาวไปอีกหลายสิบหลายร้อยปี แต่กลับกลายเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล่มจมในระยะเวลาไม่ถึง ห้าสิบ ปี จนเรียกได้ว่าน้ำมันทำให้เกิดและทำให้ดับในคราวเดียวกัน จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลเล็งเห็นถึงทรัพยากรมหาศาล จึงใช้จ่ายเงินจำนวนมากในโครงการรัฐสวัสดิการต่างๆ ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่ดีขึ้นเพียงระยะสั้นเท่านั้น สวัสดิการที่รัฐบาลเวเนซุเอลาสร้างขึ้นถูกเรียกว่านโยบายประชานิยม ในภายหลังไม่ว่าจะเป็นการให้บ้านฟรี หรือที่อยู่อาศัยราคาต่ำมาก การรักษาพยาบาลและการศึกษาฟรี อาหารและสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก อาจฉีดเงินอุดหนุน และสวัสดิการสังคมแก่คนทุกกลุ่ม รวมถึงรัฐบาลให้การอุดหนุนราคาน้ำมันและก๊าซ ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงพลังงานในราคาถูก แต่ทั้งหมดก็เพื่อสร้างความนิยมและฐานเสียงทางการเมือง เพียงสิบกว่าปีหลังขุดเจอน้ำมัน รัฐบาลเวเนซุเอลาต้องเผชิญกับวิกฤตราคาน้ำมันโลกตกต่ำ ราคาน้ำมันที่เคยสูงจนถึงจุดสูงสุดเริ่มลดลงอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อรายได้หลักของประเทศ เวเนซุเอลายังต้องเผชิญกับวิกฤตหนี้สินเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนด และรัฐบาลจำต้องใช้มาตรการรัดเข็มขัดเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนที่ใช้ชีวิตอู้ฟู่อยู่บนเงินอัดฉีดประชานิยมมาตลอดหลายปี แต่สิ่งที่รุมเร้าเวเนซุเอลาอีกอย่างคือคอร์รัปชันหนัก ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันสิบสาม เป็นยุคที่อูโก ชาเวสก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา เขาเป็นผู้นำที่ยืนอยู่ตรงข้ามสหรัฐอย่างสุดโต่ง และเลือกที่จะใช้นโยบายประชานิยม อัดฉีดชาวเวเน แม้ว่าประเทศเริ่มเข้าใกล้วิกฤตเศรษฐกิจเข้าทุกที ในยุคของเขาหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะตำรวจและศาล ยังถูกมองว่าเป็นองค์กรที่ขาดความโปร่งใสมากที่สุด
Pero mira, veníamos viaje perfecto, aterrizaje perfecto.
ในปี สองพันสิบสอง ยุคนั้นเกิดอาชญากรรมมากมาย มาเรียเอลีนา เดลกาโต สูญเสียลูกชายถึง สาม คน จากเหตุยิงกันของแก๊งค้ายา เธอเล่าว่าลูกชายอายุ สิบห้า ปีของเธอกำลังจะกลับบ้าน แต่พวกโจรใช้เขาเป็นโล่ แล้วก็ฆ่าเขา
Él venía llegando al abrir la puerta,
เธอบอกว่าได้แจ้งตำรวจ แต่สุดท้ายผู้กระทำ
eh, Erasmo tenía
ผิดก็หลุดรอดจากการลงโทษ
quince años.
เพราะการคอร์รัปชันและระบบยุติธรรมที่ล้มเหลว
Bueno, mira, hubieron varios encarcelados, pero a todos los soltaron. Hubo el poder, ahí hubo el poder del dinero.
Explícame cómo funciona eso.
Bueno, tú pagas y yo te suelto, pues.
ปัญหาอาชญากรรมเป็นประเด็นสำคัญในยุคนั้น แต่หลังจากการเสียชีวิตของอูโก ชาเวส ในเดือนมีนาคม สองพันสิบสาม นิโคลัส มาดูโร ดำรงตำแหน่งรักษาการประธานาธิบดีตามรัฐธรรมนูญ และมาดูโรก็ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด ก่อนจะได้รับชัยชนะอย่างเฉียดฉิว ผลการเลือกตั้งเป็นที่ถกเถียงค่ะ แล้วก็นำมาสู่ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองตลอดระยะเวลาที่มาดูโรอยู่ในตำแหน่งนะคะ และจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ มาดูโรก็ยังคงต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรง อันเป็นผลมาจากการที่ราคาน้ำมันตกต่ำ การทุจริต การดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด รวมไปถึงการถูกคว่ำบาตรจากต่างชาติด้วยค่ะ เมื่อประธานาธิบดีมาดูโรก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ เขาพยายามแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ ในปี สองพันสิบแปด ที่ปัญหาเงินเฟ้อทะยานสูง รัฐบาลเวเนซุเอลาพยายามสกัดปัญหาเงินเฟ้อ ด้วยการสร้างสกุลเงินใหม่ที่มีชื่อว่า ซอฟเวอรินโบลิวา โดยตัดเลขศูนย์ของเงินโบลิวาให้น้อยลง ห้า หลัก หรือ หนึ่งแสน โบลิวาเดิม มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซอฟเวอรินโบลิวาแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการแก้ปัญหาได้เพียงการทำธุรกรรมของประชาชนที่สะดวกยิ่งขึ้น แต่ในทางเศรษฐกิจแล้ว นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรเลย แถมยังทำให้วิกฤตบานปลายขึ้น
Esa medida aislada de quitarle cinco ceros a la moneda, bajo ninguna circunstancia genera de una u otra manera una desaceleración o una caída en los precios de
นอกจากการตัดศูนย์ออกจากสกุลเงินโบลิวาห้าตัวแล้ว ยังมีการปรับค่าเงินและลอยตัวค่าเงิน โดยปรับค่าเงินโบลิวาให้ลดลงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และผูกค่าเงินเข้ากับคริปโตเคอเรนซีที่ชื่อว่าเปโตร ซึ่งรัฐบาลสร้างขึ้น โดยอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากราคาน้ำมันของประเทศ ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มและราคาน้ำมัน เพิ่มแวตจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ และประกาศขึ้นราคาน้ำมัน จากเดิมที่เคยเป็นน้ำมันที่ถูกที่สุดในโลก เพื่อเพิ่มรายได้ของรัฐ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ได้ทำให้สภาพเศรษฐกิจดีขึ้นเลย เวเนซุเอลายังคงเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ขาดแคลนอาหาร ยารักษาโรค และของใช้ที่จำเป็น ภาพที่ปรากฏในเวลานั้นคือชั้นวางว่างเปล่าของซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยา ท่ามกลางแถวหน้าธนาคารและสถานีขนส่ง พ่อค้าแม่ค้าบางรายเลือกปิดร้านชั่วคราว
Todo está más caro que como antes.
Que sí hay accesibilidad al, al efectivo que no teníamos, pero igual no nos alcanza para nada, igual nos dan lo que ellos quieren darnos.
O sea, yo siento que fue como que atrasarnos en todas las cosas que ya teníamos un poquito avanzadas, porque relativamente antes estaban las cosas más caras, pero se conseguían, ¿saben? En cambio ahorita no, ahorita todo está más caro y no se consigue, porque claro, ya ahora empiezan a desaparecer las cosas para no, para no venderlas al precio que, que, que pusieron, pues.
No alcanza, no alcanza, por mucho que tú des, no alcanza. ¿Cuánto, cuánto puede cuesta una harina pan ahorita? ¿Cuánto cuesta un kilo de arroz? ¿Cuánto cuesta un kilo de espagueti?
แต่ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งมา มาดูโรถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตในหลายรูปแบบ ไม่ต่างจากฮิวโก ชาเวส ข้อกล่าวหาของเขาคือการทุจริตในอุตสาหกรรมน้ำมัน การค้ายาเสพติด และการใช้อำนาจรัฐเพื่อปกปิดการกระทำผิด เวเนซุเอลายังโดนคว่ำบาตรจากนานาชาติด้วย ในปี สองพันยี่สิบ กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้ตั้งข้อหามาดูโรและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเวเนซุเอลาอีก สิบสี่ คน ในข้อหาค้ายาเสพติดและก่อการร้าย โดยกล่าวหาว่ามีการร่วมมือกับกลุ่มกองกำลังปฏิวัติโคลอมเบีย เพื่อส่งออกโคเคนไปยังสหรัฐอเมริกา แต่ถึงแม้จะเกิดการประท้วงประธานาธิบดีมาดูโรอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เขาก็ชนะอยู่ดี มกราคม สองพันยี่สิบห้า มาดูโรเข้าสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สามของเขา หลังก่อนหน้านั้นดำรงตำแหน่งมาแล้วสองสมัย รวมระยะเวลา สิบสอง ปี ผ่านมาถึงปัจจุบันสถานการณ์เงินเฟ้อดีขึ้น รัฐบาลยืนยันว่าเศรษฐกิจเดินหน้า แต่ชาวบ้านบางส่วนก็ยังคงมองว่าไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
Nosotros anualizado estamos teniendo la inflación más baja en los últimos doce años, que es del cuarenta y ocho por ciento dos mil veinticuatro, y es una inflación sustentada.
ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลหรือคนที่รู้สึกว่าอยู่ประเทศนี้ต่อไปก็ไม่มีทางรอดอีกแล้ว พวกเขาตัดสินใจอพยพออกนอกประเทศ มีทั้งไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแถบอเมริกาใต้ อย่างโคลอมเบีย ซึ่งเวเนซุเอลาและโคลอมเบียก็มีปัญหากันเป็นระยะ มีการปิดพรมแดนเป็นช่วงๆเช่นกัน หรือประชาชนบางส่วนตัดสินใจไปไกลถึงเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกา ผ่านมาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ย้อนหลังไปในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มีชาวเวเนซุเอลาตัดสินใจอพยพออกนอกประเทศแล้วเกือบ สิบ ล้านคน กระแสผู้อพยพเดินเท้าเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยเส้นทางมุ่งไปยังประเทศอื่นๆในลาตินอเมริกา แต่ในปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่หลายคนใฝ่ฝัน เส้นทางที่ชาวเวเนซุเอลามักใช้มุ่งหน้าไปสหรัฐ จุดแรกก็คือการข้ามชายแดนเข้าไปยังโคลอมเบีย และด่านแรกหลังจากนั้นต้องผ่านพื้นที่ป่าทึบสุดอันตรายที่มีชื่อว่าดาเรนแกป การใช้เส้นทางนี้เป็นเรื่องเสี่ยงต่อชีวิต เพราะเกิดการเสียชีวิต การหายตัว และการถูกล่วงละเมิดในป่าดิบยาว สองร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ระหว่างโคลอมเบียกับปานามา แต่เส้นทางนี้กลายเป็นทางเลือกที่ดึงดูดใจชาวเวเนที่จะอพยพออกนอกประเทศ เพราะบางคนมองว่าอยู่ไปก็ไม่ต่างจากตายอยู่ดี
No que un día necesitaba comprarle una comida a mi mamá y como no me vi con plata ni nada y me sentía mal, pues le dije, mami, yo me voy para Estados Unidos, cuando esté allá yo le mando todo lo que necesito y le saco todas las necesidades.
โจนาธานกิลคืออดีตทหารที่วันหนึ่งตัดสินใจออกเดินเท้าจากเวเนซุเอลาเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังสหรัฐพร้อมความหวัง โจนาธานเริ่มต้นการเดินทางจากเมืองเอลโตคุโยพร้อมแฟนสาว เพื่อน และเด็กชายวัย สิบห้า ปี ทั้งหมดสวมรองเท้าแตะ แบกเป้ใบเล็ก และมีสุนัขตัวหนึ่งร่วมเดินทาง ระหว่างทางเมื่อถึงโคลอมเบียแล้ว พวกเขาแวะพักที่ศูนย์พักพิงในเมืองซานอันโตนิโอ ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด ที่นั่นพวกเขาจะได้รับอาหารและที่นอนอย่างน้อยหนึ่งคืน ศูนย์แห่งนี้มีเตียงสองชั้น สิบเก้า เตียง และเตียงเด็ก สอง เตียง พร้อมแจกจ่ายยาเม็ดฆ่าเชื้อโรคในน้ำ สบู่ ครีมกันแดด และสิ่งของอื่นๆที่จำเป็นสำหรับการเดินทาง รวมทั้งจัดการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกลไกป้องกัน และมีองค์กรนานาชาติที่สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ในการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ที่เมืองซานอันโตนิโอแห่งนี้มีประชากร หกหมื่น คน แต่เต็มไปด้วยผู้อพยพจากลาตินอเมริกา ที่นี่มีธุรกิจมากมายสำหรับรองรับผู้อพยพ ทั้งการเสนอบริการห้องน้ำและฝักบัวในราคาคนละ สี่พัน เปโซโคลอมเบีย หรือประมาณ สามสิบ บาท ขณะที่สถานีรถบัสในเมืองก็เต็มไปด้วยผู้คนที่เริ่มต้นการเดินทางออกนอกประเทศ หรือเดินทางกลับเวเนซุเอลา เพราะเกือบครึ่งหนึ่งของผู้อพยพเหล่านี้เป็นเด็กและเยาวชน ซึ่งเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ มีป้ายประกาศและแผ่นพับเตือนเรื่องอันตรายเหล่านี้อยู่ในศูนย์พักพิง ชาวเวเนจำนวนมากไปไม่ถึงฝันที่จะไปเหยียบแผ่นดินสหรัฐ บางคนเมื่อเจอความน่ากลัวของป่าดาเรียนแกปก็ตัดสินใจกลับ หรือบางคนไปจนถึงสหรัฐ พวกเขาข้ามพรมแดนไปอย่างผิดกฎหมาย และแล้วก็ถูกส่งตัวกลับประเทศอยู่ดี
Nosotros vimos a gente que murió en la selva y todo porque por nada. Porque ahora a muchos les tocó regresar sin nada, pues. ¿Me entiendes? Gente que perdió casas, carros por nada.
จากจุดที่เวเนซุเอลาเผชิญกับวิกฤตเงินเฟ้อครั้งรุนแรงเมื่อตอนปี สองพันสิบแปด นะคะ ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ผ่านมา เจ็ด ปีนะคะ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อของเวเนซุเอลาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลานี้ค่ะ ราคาอาหารจำเป็นในเวเนซุเอลาก็ไม่ได้แพงหูฉี่เท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ปัญหาหลักในเวลานี้ก็คือหนี้สาธารณะค่ะ
Que es del cuarenta y ocho por ciento.
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลเวเนกู้เงินจำนวนมหาศาลเพื่ออุดการขาดดุลงบประมาณและลงทุนพัฒนาโครงสร้างประเทศ ได้หวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวและสามารถชำระคืนได้ในอนาคต แต่เศรษฐกิจที่ทรุดหนักกลับทำให้หนี้สินพอกพูน ในปี สองพันยี่สิบ หนี้สาธารณะของเวเนซุเอลาพุ่งสูงถึง สามร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และแม้จะลดลงมาอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ยังสูงเกินมาตรฐานประเทศกำลังพัฒนา ข้อมูลจากบลูมเบิร์กระบุว่า รัฐบาลผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรของบริษัทน้ำมันแห่งรัฐ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้กลุ่มเจ้าหนี้ต้องเตรียมการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่ ยอดหนี้ทั้งหมดที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ อาจสูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านดอลลาร์ โดยในจำนวนนั้นกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์ เป็นหนี้จากพันธบัตรที่ผิดนัดชำระมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สหรัฐยังออกมาตรการคว่ำบาตรที่ขัดขวางการเจรจากับเจ้าหนี้ชาวอเมริกัน ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ รายงานของศาสตราจารย์ริคาโด ฮอสมันจากฮาร์วาร์ดระบุว่าจีนคือหนึ่งในเจ้าหนี้รายใหญ่ของเวเนซุเอลา โดยให้เงินกู้ประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และรัฐบาลเวเนมักชำระหนี้ดังกล่าวด้วยน้ำมันดิบมากกว่าเงินสด แม้ว่าปัจจุบันตัวเลขของค่าครองชีพอาจจะดูเหมือนยังพอรับได้ เมื่อแปลงเป็นสกุลเงินบาทของไทย หรือดอลลาร์สหรัฐ แต่ปัญหาอยู่ที่ภาวะเศรษฐกิจที่ฉุดค่าเงินและเงินเดือนของคนในชาติให้อยู่ในระดับต่ำเตี้ย ปัจจุบันค่าแรงขั้นต่ำของชาวเวเนซุเอลาอยู่ที่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ โบลิวาร์ต่อหัวเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่รัฐบาลปรับขึ้นแล้วปรับขึ้นอีก แต่ก็ยังไม่เกิดความสมดุลอยู่ดี มาตรการจากภาครัฐยังถูกวิจารณ์ว่าเป็นเพียงการเยียวยาระยะสั้นที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาโครงสร้างได้อย่างแท้จริง ผู้ประท้วงจึงออกมาเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง หนึ่งพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันแรงงาน ประธานาธิบดีมาดูโรประกาศเพิ่มเงินบำนาญเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์ พร้อมเงินช่วยเหลือจากรัฐอีก สามสิบ ดอลลาร์ แต่รัฐบาลก็ยังไม่ได้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอย่างเป็นทางการ ซึ่งยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ โบลิวาร์ต่อเดือน หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง แต่ด้วยภาวะเงินเฟ้อรุนแรงต่อเนื่อง ดังนั้นมูลค่าที่แท้จริงของเงินจำนวนดังกล่าวในปัจจุบันก็ลดลงเหลือเพียงประมาณ หนึ่งจุดสี่แปด ดอลลาร์สหรัฐ ตามอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุดจากทางการ หลังการประกาศดังกล่าวไม่นานในกรุงการากัส เมืองหลวง กลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนออกมาเดินขบวน เรียกร้องให้รัฐบาลมอบค่าแรงที่จะทำให้เขาพอจะใช้ชีวิตอยู่ได้ ท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจ
Vivo en una urbanización cerrada que tiene dos controles de vigilancia, etcétera, etcétera, donde te puedo asegurar que el cuarenta por ciento seguro de todas las propiedades que están ahí arriba están vacías.
คำพูดที่ว่าค่าจ้างหรือค่าแรงไม่มีอยู่จริงสำหรับชาวเวเน มันคือความจริง ไม่ใช่คำเปรียบเปรย เพราะเงินสดแทบไม่มีค่า เงินโบลิวาเหมือนกระดาษ ที่นี่เปอร์โตกอนชา หมู่บ้านประมงแห่งหนึ่งของเวเนซุเอลา มันตั้งอยู่ใกล้พรมแดนประเทศโคลัมเบีย เด็กๆกำลังเล่นไพ่กันด้วยธนบัตรโบลิวากองโต เพราะสำหรับพวกเขาเงินก้อนนี้ไม่มีค่าอะไรเลย สกุลเงินโบลิวาของเวเนซุเอลาถูกลดค่าลงอย่างต่อเนื่อง จนรัฐบาลต้องปรับค่าเงินใหม่ถึง สาม ครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันแปด เพื่อลบศูนย์ออกจากระบบรวมแล้ว สิบสี่ ตัว แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการล่มสลายของมูลค่าเงินได้ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนอย่างที่นี่จึงหันไปใช้เงินเปโซของโคลัมเบียในการค้าขายแทน เพราะมีเสถียรภาพและมีมูลค่าจริงในการใช้จ่ายประจำวัน
Por lo menos el- es más estable el,
Va uno a la semana, a los quince días, a buscar mercancía para Santa Bárbara y, y cuesta lo mismo. Trabaja uno un poquito más estable con, con los pesos.
การดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด ประชานิยมแบบสุดโต่ง การทุจริตคอร์รัปชัน นำพาเวเนซุเอลามาจนถึงจุดนี้ จุดที่ประชาชนไม่เคยคาดคิดมาก่อน เพราะพวกเขาเคยเป็นถึงมหาเศรษฐีบ่อน้ำมัน แต่ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในจุดที่มีเงินเป็นล้าน ก็ซื้ออะไรได้แทบไม่เป็นชิ้นเป็นอัน และต้องรับสภาพอย่างช่วยไม่ได้